เรื่องกรณีของเณรแอประเด็นก็คือวันนี้จริงๆเขามีนัดด้วยนะเณรแอบอกยังไงก็ตามโดนผู้หญิงแบล็กเมล์และผู้หญิงหวังจะได้เงินก็เลยโกหกว่าท้องแต่ผู้หญิงบอกว่าพอเข้าไปสำนักเหมือนเณรแอเนี่ยหลอกทำให้เขารักใช่ไหมแล้วก็โดนเหมือนกับโดนมนต์เณรแอก็เลยเหมือนกับต้องไปมีอะไรด้วย3 ปีเต็มล่าสุดเรื่องมันบานปลายเดิมที่มีคนกำลังสงสัยว่าอันนี้ด้วยความเคารพนะน้องผู้หญิงเนี่ยสมยอมหรือเปล่าคนก็มีสิทธิ์จะมองงี้ปรากฏว่าวันนี้มันมีเรื่องใหญ่เพราะผู้เสียหายดันออกมาเปิดเผยว่าเณรแอมักจะไปขี้โม้บอกว่าไปได้ดารานักแสดงมาแล้วหลายคน
ค่ะ
โดยเฉพาะดารานักแสดงหญิงตัดภาพไปที่ตำหนักเณรแอหน่อยฮะเพราะเดิมทีมีกำหนดจะต้องไปเจอสน.ดอนเมืองเขาแต่เณรแอวันนี้ไม่ไปเห็นบอกว่าติดงาน ตำหนักเณรแอครับ วันนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยไปหาเณรแอเลยเห็นบอกพูดทั้งน้ำตาเพราะประเด็นคือน้องผู้หญิงที่เสียหาย เณรแอยังคงยืนยันเหมือนคำเดิมครับว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำคุณไสยใส่ฝ่ายหญิงและเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ฝ่ายหญิงเนี่ยต้องการกรรโชกทรัพย์จะเอาเงินเอาทองถามว่าเพราะอะไรถึงคิดว่าเป็นแบบนี้เณรแอก็ยังยืนยันคำเดิมบอกเอ้าคุณก็ดูสิผมเองเนี่ยตอนที่ผู้หญิงทักแชทมาแล้วได้เสียกันผมก็จ่ายเงินให้เขาไปเนี่ยจำนวนมากจนในที่สุดลูกศิษย์ผมก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้มาทีไรเนี่ย ก็จะมาอยู่ด้วยกันไหนจะมีเช่าบ้านให้ไหนจะส่งค่าเลี้ยงดูทุกวันนี้เนี่ยส่งไปเท่าไหร่นะล้านกว่าแล้วเหรอ
เกือบล้านค่ะ
เนนแอร์ยืนยันว่ามีสลิปทั้งหมด ขณะเดียวกัน วันนี้เณรแอก็ยังบอกอีกเนี่ยนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์แชทเณรแอก็เห็นแล้วพอเมื่อวานนี้น้องผู้หญิงเขาโต้
ค่ะ
บอกแชทที่เณรแอเอามาเปิดเผยกับสังคมมันเป็นแชทปลอม เณรแอก็ยังคงยืนยันนะครับว่าของจริงและที่ประเด็นออกมาแฉว่า จริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้ อันนี้ด้วยความเคารพจริงนะอันนี้เณรแอเขาอ้างกับบรรดาลูกศิษย์เณรแออ้าง
อืม
บอกว่าไม่ใช่สนิทเฉพาะเณรแอ
ค่ะ
สนิทกับคนขับรถเณรแอด้วยใช้คำนี้ดีกว่าไหนฟังเณรแอนะฮะแล้วเขาบอกเขาพร้อมพิสูจน์ตัวเองฮะ
ไม่จริงไม่จริงฮะเนี่ยจะเอามาฟ้องอยู่ดิฮะมาฟ้องหมิ่นประมาทอีกพวกเนี้ย นะฮะ ไม่มีหลักฐานไม่ต้องมาคุยกับผมครับ ของจริงครับมีแชทของจริงหมดครับนี่ของจริง สิ่งไหนจริงยอมรับก็ ยอมรับจริงของจริงก็คือจริงเพราะมีหลักฐานหมดนะฮะทุกอย่างจริงครับมีแชทอยู่เลยครับเรียกพี่หานบ้าง นะฮะในมีแชทมีครับดูในแชทนี่ก็แล้วกันครับครับยิ่งกว่าตู้ ATM อีกเยอะฮะดูในบางทีโอ้โหครั้งเป็นหมื่นก็มีเสียใจตัวเองเนี่ยใครมาทำแบบนี้ได้ไง ครับผม นะฮะ อดสาเกิดความรักเกิดความสงสารแล้ว ไม่จริงไม่จริงฮะ
คุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเณรแอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง ประเด็นก็คือนอกจากเณรแอจะยืนยันตรงนี้แล้ววันนี้เนี่ย ลูกศิษย์ของเณรแอวันนี้เราก็เจอนะฮะก็คือคุณกัมปนาทหอยสังเป็นคนที่ออกมาตอบโต้เลยก็คือพูดง่ายคือไม่ยอมรับว่าเณรแอไปปล้ำผู้หญิงเพราะอย่างที่บอกก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ค่ะ
คือมันกลายเป็นว่าทุกครั้งที่ผู้หญิงคนนี้มาเนี่ยเขารู้เขาเห็นหมดถูกไหม
ถูกค่ะ
แล้วประเด็นก็คืออย่างที่เวลาเณรแอเนี่ยเวลามาขอเงินเขาก็ให้ดูแชทเหมือนเดิมอ่ะมันก็คือแชทที่ผู้หญิงไถเงินสำหรับเณรแอ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เห็นบอกว่าตอนแรกพอผู้หญิงบอกว่าท้องและจะมาขอเงินพอสุดท้ายเนี่ยพอรู้ว่าเณรแอเป็นหมันเนี่ยนะฮะ ฝ่ายผู้หญิงเองเนี่ยก็อ้างว่า เขาเองเนี่ยทำไมนะครับเม
คือเหมือนกับว่าคือเหมือนกับแบบตอนแรกเนี่ยที่ขู่เณรแอว่าจะแฉเนี่ยเพราะว่าพอไม่ได้เงินจากเณรแอก็จะมาแฉกับสื่อเนี่ยเลยออกมาแฉส่วนที่บอกว่าท้องลูกศิษย์ก็เลยโต้กลับบอกว่าเณรแอจะทำให้เธอท้องได้ยังไงในเมื่อเณรแอเป็นหมัน
หมอ
บอกแบบนี้
จะทำให้เธอท้องได้อย่างเดียวก็คือเด็กหลอดแก้ว
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยวันนี้ลูกศิษย์ก็เลยออกมาโต้ถามบอกจะฟ้องกลับป่ะ ลูกศิษย์ก็เลยบอกว่า เณรแอบอกเป็นเรื่องของทนายแล้วกันไม่อยากยุ่งเณรแอเองบอกว่าส่วนตัวอยากให้อภัยก็เลยถามทางด้านของน้องเดียใช่ไหมผู้เสียหาย
อืม
ว่าทำไมทำแบบนี้นี่ฮะเสือยังไงก็เป็นเสือไม่ใช่หมองูตายเพราะงูแน่นอนกัมปนาทหอยสังยังบอกด้วยว่าตัวเองสนิทกับเณรแอมากเวลาเณรแอไปต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะเอาง่ายๆคือเขาจะให้ผู้หญิงติดต่อผ่านผมเขาไม่ได้แบบติดต่อแล้วแบบเหมือนกับไปคุยกันเองเนี่ยนะฮะไม่ใช่ขณะเดียวกันผู้หญิงคนนี้
อืม
เห็นบอกก็มักจะมาขอเงินเยอะหลายครั้งมาขอเงินยิ่งกว่าตู้ ATM เคลื่อนที่มีหลักฐานนะครับการโอนเงินให้ผู้หญิงคนนี้มาโดยตลอด เราก็ถามบอกอ้าวแต่วันนี้เห็นบอกเณรแอบอกผู้หญิงไปสนิทกับคนขับรถด้วยคุณกัมปนาบอกเรื่องที่ว่าผู้หญิงไปสนิทกับคนขับรถผมไม่เคยเห็นเหตุการณ์แต่เหมือนเขามีความสนิทสนมกันจริงๆนะเห็นเช่าห้องใช่ไหม
อืม อยู่ใกล้กัน
อยู่ใกล้กันเช่าอยู่หลังสำนักแต่ผมไม่อยากพูดเยอะไม่เคยเห็นกับตา
อืม
นาเดียเนี่ยเขาก็เป็นภรรยาของอาจารย์เณรแอ อันนี้ไม่ได้ว่าคิดเอง แต่เพียงแต่ว่านาเดียเนี่ยเขาเป็นคนบอกเองว่าพี่หานเนี่ยหรืออาจารย์เณรแอเนี่ยเป็นผัวเขาได้ครับมีหลักฐานหมดครับ หลักฐานการโอนมีครบหมดหลัก300ขึ้นไปถึงหลักหมื่นก็ไม่เจอบ่อยนะส่วนใหญ่เขามาเอาตังค์แล้วเขาก็ไป อย่างเขามีเรื่องต้องการใช้เงินเงี้ยเขาก็จะไปก็คือ เขา คนเคยได้แล้วไม่ได้อะ พักหลังก็คืออาจารย์เริ่มห่างแล้ว เริ่มห่าง แล้วก็เริ่มไม่ให้อย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีคงจะมีพฤติกรรมการแบบว่า บอกว่าท้องมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย ท้องเพราะว่าอย่างอาจารย์เขาก็ เขาเป็นหมันน่ะ เขาไปตรวจแล้วเขาก็เป็นหมันแล้วจะบอกว่าท้องได้ยังไงนาเดียเนี่ยเขาก็เป็นภรรยาของอาจารย์เณรแอ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ย ประเด็นก็คือ วันนี้ถ้าย้อนกลับไปดูประวัติของเณรแอร์มันมีประเด็นก็คือเณรแอร์เนี่ยเอาจริงคือพอเกิดเรื่องแบบนี้เณรแอร์มักจะโดนเพ่งเล็งเยอะที่สุดเพราะประวัติเณรแอร์เนี่ยมันมีแต่เรื่องของคดี
ค่ะ
ประเด็นคือยังไงอ่ะไหนทวนคดีหน่อยสิ
คดีก็มีหลายคดีด้วยกันนะคะอย่างปี 2537 เนี่ยก็โดนจับคดีย่างศพเด็กจำคุก1 ปีนี่ก็เป็นคดีดังตอนนู้นเลยนะคะ ต่อมาปี 38 แต่งงานกับนางชมัยพรแล้วก็ถูกฟ้องหย่าพอ 10 กรกฎาคมปี 2548 ค่ะตำรวจบุกจับขณะกำลังร่วมหลับนอนกับหญิงสาวอายุ 19 จากนั้นเณรแอร์ก็ถูกตัดสินจำคุกไม่เกิน 20 ปี และพอมา 30 มีนาคม 2558 ก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำค่ะจนกระทั่งมาเจอเรื่องนี้
ภาพเก่าในอดีตฮะที่เจ้าตัวโดนจับกุมเนี่ยคือพูดง่ายๆคือมันมีเรื่องอดีตเมียฟ้องร้องแล้วก็มีเรื่องกรณีที่เคยย่างเด็ก
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคงจำได้เพราะเณรแอร์ตำนานเขาคือเรื่องย่างเด็กเนี่ยนะฮะ
ใช่
แล้วตอนหลังเขาก็โดนอีกก็คือเรื่องกรณีที่เมียเนี่ย
ค่ะ
จับได้ว่าเหมือนกับลวงผู้หญิงมาแล้วก็ถ่ายคลิปเนี่ยนะฮะแล้วเมียก็ฟ้องก็คือชมัยพรใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องที่บอกว่าเณรแอร์เหมือนตั้งกล้องแอบถ่ายคลิปเนี่ยนะฮะเวลาผู้หญิงที่เหมือนกับมาทำเสน่ห์แล้วก็ไปมีอะไรด้วยสุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ล่าสุดเนี่ยวันนี้เราตามไปหาคุณชมัยพรเพราะประเด็นก็คือคุณชมัยพรคือคนที่แฉเณรแอร์อดีตสามีของตัวเองปรากฏว่าวันนี้เห็นบอกว่าเธอไม่อยู่แล้วนะเพราะวันนี้เราย้อนกลับไปที่ที่เธอเคยอยู่เนี่ยแถวนนทบุรีก็ปรากฏว่าวันนี้ชาวบ้านเนี่ยกับเพื่อนบ้านเขาก็บอกคุณชมัยพรไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วยังไงนะครับเมย์
ใช่ค่ะ ใช่ คือเราไปเจอกับเพื่อนบ้านนะคะที่บริเวณซอยสามัคคีเนี่ยค่ะก็บอกว่าจริงๆเดิมทีนางชมัยพรอาศัยอยู่แถวนี้จริงแต่ว่าย้ายไปเกือบ2 ปีแล้วแล้วก็คนในซอยนี้ก็รู้จักคุณชมัยพรทั้งนั้นแหละในฐานะที่เป็นอดีตภรรยาของเณรแอร์นั่นเองค่ะนี่ก็เป็น
เพราะฉะนั้นตอนนี้เธอไม่อยู่แล้ว
ใช่
ภาพในอดีตที่ว่าเณรแอร์เนี่ยเคยมีคดีกับชมัยพรใช่ไหม
ค่ะ
แต่สุดท้ายเอาแหละเข้าใจว่าชมัยพรเขาคงไม่อยากรื้อฟื้นเพราะเณรแอร์เขาก็รับโทษแล้วในอดีตกลับมาตรงนี้ฮะมันมีประเด็นก็คือว่าวันนี้สั้นๆเห็นบอกว่าเหยื่อบางคนเนี่ยเขาไปออกรายการของคุณหนุ่มกรรชัยแล้วเขาบอกหูเณรแอร์เหมือนกับขี้คุยอะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณบอกได้ดาราคนนั้นได้ดาราคนนี้อันนี้ด้วยความเคารพจริงนะเหมือนเณรแอร์พาดพิงเหมือนกับจะหลอกผู้หญิงเวลามาทำเสน่ห์แล้วมีอะไรด้วยบอกดาราผู้หญิงได้หมด
ค่ะ
ล่าสุดดันไปเอ่ยชื่อน้องแตงโม
อืม
คุณผู้ชมฮะคราวนี้ก็เป็นเรื่องสิฮะวันนี้เราไปเจอกับฮิปโปซึ่งเป็นเพื่อนของน้องแตงโมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ เราก็เลยถามเพราะฮิปโปน่าจะรู้จักแตงโมดีที่สุดเวลาไปไหนมาไหนก็เลยถามบอกฮิปโปรู้สึกยังไงทำไมเณรแอร์มันอ้างสเปะสปะไปหมดเลยฮิปโปว่ายังไงเม
ฮิปโปบอกว่าแตงโมไม่เชื่อเรื่องผีสางเทวดาค่ะแตงโมชอบทำบุญส่วนจะไปขอพรพญานาคหรืออะไรที่เป็นความเชื่อแบบนี้ไม่เชื่อเลยยิ่งถ้าเป็นพวกใส่น้ำมันพรายคุณไสยอะไรแบบนี้แตงโมไม่รู้จักเลยค่ะแล้วก็เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเณรแอร์แน่นอนเพราะว่าแตงโมเนี่ยไม่รู้จักคุณฮิปโปยืนยันเลยนะคะคือคุณฮิปโปบอกแบบนี้รู้สึกไม่ดีมากเลยที่เพื่อนก็ตายไปแล้วแต่ทำไมถึงมีการมาพาดพิงกันแบบนี้นะคะยอมรับว่าโกรธแล้วก็นอยมากคืออะไรอะไรทำไมถึงต้องโยงมาถึงแตงโมแล้วก็ฝากไปถึงคนเสพข่าวบอกขอให้ใช้สติในการเสพข่าวค่ะ
แรกก็รู้สึกไม่ดีแหละตรงๆต่อให้ในขณะที่เราเป็นเพื่อนเนาะต่อให้เป็นเพื่อน ต้องย้อนกลับไปถึงญาติพี่น้องเขาด้วยแม่เขาด้วยอย่างเงี้ยคนสนิทเงี้ยซึ่งเขาเสียไปแล้วอ่ะจริงๆไม่สมควรกล่าวอ้างด้วยซ้ำหมายถึงว่าไม่สมเอาเขามาเกี่ยวโยงกับเรื่องแบบนี้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะ ต้องลองนึกถึงแบบ เราเสียคนที่เรารักไปอ่ะแล้วอยู่ดีก็มาข่าวอะไรอ่ะมาอีกแล้วอ่ะนี่ขนาดเขาแบบจะเกือบจะ2 ปีแล้วนี่มัน ปีกับอีก7 เดือน8 เดือนแล้วว่ายังเอาเขามาเกี่ยวอีกหรอคือให้เขาแบบไปสงบสุขได้แล้วหรือแบบปล่อยเขาไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังคงแบบไปกล่าวอ้างอยู่ว่าแบบเขาไปมีสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า แปลกๆหรือเอาจริงๆต่อให้เขายังมีชีวิตอยู่ก็ไม่สมควรกล่าวอ้างถ้ามันไม่ได้มีหลักฐานที่เป็นชัด
นี่ฮะเพราะฉะนั้นเณรแอร์ต้องหยุดขี้คุยกับบรรดาผู้หญิงคนอื่นคือส่วนหนึ่งเอาจริงอะเราก็ยอมรับบางทีเรามีเรื่องไสยศาสตร์เราก็ไปสัมภาษณ์เขาเขาก็ดังขึ้นเรื่อยๆถูกไหมฮะแต่ประเด็นก็คือแต่ถ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสมยอม
ค่ะ อืม
ก็น่าเห็นใจเณรแอร์ถูกไหมฮะเพราะกลายว่าเณรแอร์กำลังถูกเรียกรับเงินเดี๋ยวมันจะไปพิสูจน์ในชั้นศาล
ค่ะ ใช่
3 ปีทำไมเพิ่งมาสะดุ้งอันนี้นะฮะทั้งหมดเนี้ยประมาณนี้แหละจบเรื่องนี้